น้องต้นนู่นอะไรมีตรงนั้น อันนี้นกหรือว่าอะไรอะพ่อ รู้สวยจังเลย
นี่ปลาคาร์ฟอ่ะ
ลูกผมเนี่ย เอาปากกินมันยาบ่อยอ่ะ
นกนะคะ ไม่ใช่ไก่นะคะอู้สวยเนาะ
ปลาปิรันย่าคืออะไรเหรอ
อ่ะโดดลงแล้วครับ กินมันยากินมดอะกะ มันเป็นเหลียวอ่ะจริงว่า
ไม่รู้จักปลาปิรันย่า
โอ้นกมันสวยนะพี่เนาะดูดูดูมันทำ
นกลอยน้ำได้เหรอ
นกเป็ดอย่างพวกเนี่ย
นกอะไรไม่รู้ฮะโอ้ยน่ารัก น่ารักมาก ดูดูดู
นั่นแกงก้นได้นะ
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ อาหารให้กินด้วย
ปลาก็ท่องมันดี
ไปละไปละ เล่นน้ำละ โอ้ปลาก็มีเหรอ
ใช่เหรอ
นั่นไงปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
พ่อมีปลาอะไรก็มีลายลายอยู่เนี่ย เนี่ยปลาลายลายอ่ะ
ปลาคาร์ฟนั่นจ้ะ
ลายลายสีดำดำ
เนี่ยดำๆเนี่ยเหรอ
อ่า
ดูปลาหมออ่ะเพื่อน
ปลาหมอคางเขียว
มันจะเข้าหาตัวแม่แล้วฮะ แม่เป็นแต่ตัวแม่เนาะ
พ่อจ๋ามันมีจระเข้ เองไข่ปลาด้วย ปลาด้วย ตลก
6 5 6
มีปลาคาร์ฟด้วย
5 6 7 8 9 10 ตัว
นกเหรอ
1
โอ้ยเอาไปตรงนี้
2 4
แล้วปลาทำไมมันไปอยู่ตรงนี้
5 6 7 8 9 10 10 คู่นะจ๊ะ
เพราะว่าเป็นเป็ดน้ำอะ
10 คู่ นก 10 คู่
10 คู่ สวยเนาะ เพราะว่าเป็นเป็ดน้ำ แต่เราดูเหมือนนก
เป็ดถ้าเป็นนกมันบินมาเลยเนาะ
ใช่ เป็ดน้ำมันลอยน้ำได้
เป็นนกมันบินมาแล้วเนาะ
ดูมันเล่นกัน ลอยน้ำได้ เป็ดอย่างลอยน้ำได้ มาแล้วมาแล้ว
ขาอยู่ตอดก้นเป็ดอ่ะ ครับ นั่นไปก้นแล้ว
ไปทำไมที่หวานหวานหน่อย
นี่ป่าชุบมา เดี๋ยวชะโดนี่ชะโด เนี่ยปลาคาบเหรอ
ไปเข้าน้ำไหม
ไปเลย
แม่ไปเข้าน้ำ
ไปเลยไปเลย
อ่ะ อันพ่ออย่างมาพุทธเดินเนาะ เดินนะ พ่ออย่างมาพุทธเดินเดินอ่ะเดินอ๋อ ไปแล้ววะ